มาครับพี่น้องมาครับมาครับ เมนูเด็ดเมนูเด็ด แกงเห็ดระโงกใส่จีโป่มครับ อู้น้ำเดือดแล้วครับ น้ำแรกใส่เกลือครับ พริกแล้วครับ ใส่ผักติ้วพร้อมยอดผักติ้วครับ อู้มาทาน ก่อนอื่นตำพริกแล้วครับ โอ้โห อู้มาทานครับมาทาน นี่ครับ แกงเห็ดแกงเห็ดแซ่บๆมื้อนี้เฮา โอ้ย มะขามพี่น้องมะขาม โอ้เดือดแล้วครับ อันนี้ผักติ้วอันนี้เห็ดระโงกครับเห็ดระโงก งามเลยครับอุ้ย บ่เห็นหรอกครับบ่เห็น บ่เห็นคือเก่าครับ อุ้ย แซ่บๆบ่นี้เอา แกงเห็ดระโงกแซ่บๆ อืม หม้อน้อยๆครับ หม้อน้อยๆแซ่บๆ โอ้ย เอาแป้งนัวครับ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย นี่ครับใส่หลายๆครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ทำด้วยปลาร้าครับกะเอาเลยครับ อืม เมนูเด็ด ตามด้วยจีโปมครับ แกงเห็ดระโงกใส่จีโปม จีโปมหกตัวครับ ใส่ลงไปเลย อืมผักทีหลังครับ โอ้โหหมอน้อยๆครับหมอน้อยๆ นี่ครับ ใส่เลยไม่ต้องพูดหรอก โอ้หอมขนาดพี่น้อง หอมหอมหอม โอ้ย น้ำพี่น้องเอ้ยเหนียวตืดๆเห็ดละโงกเห็ดละโงก ซิมเลยครับโอ้น้ำ แซ่บๆแล้วครับ โอ้หอมผักติ้วครับ อืม สมผักติ้วขนาดเลยผักติ้วน้อยๆนี่ ปรุงตัวเดียวพอเลยครับ ขาดยังเนาะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด อืม เรียบร้อยครับเรียบร้อยเอาเทนี่ละ ถ้วยได้เฮ้ยถ้วยถ้วยถ้วย เอา เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย โอ้โหแกงเห็ดระโงกใส่จีโป่มครับ เอา จับเทเลยเนี่ย หม้อเดียวกินเท่าเดียวครับ โอ้ย โอ้ยสดร้อนๆพี่น้องสดร้อนๆ เต็มหม้อแล้วครับ อืม อืม แซ่บขนาดครับ หอมเห็ดระโงกขนาดครับ อ้าย อืม เห็ดระโงกพวกนี้หอมครับ แซ่บครับแซ่บครับมาครับ อืม แซ่บๆครับ